สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเรียกว่ารูปเลข รุ่นหลังเลข2นะครับผม ออกวัดหาดทรายแก้วนะครับ จะเป็นรูปหล่อปั๊มที่มีขนาดเล็กนิดนึงนะครับ นี่ หลังเลข2คือเลข2จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นเลข2ไทยนะครับ นี่เราจะมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์เป็นใบหน้าแบบนี้นะครับ นี่พระปั๊มนะครับจะเห็นความคมชัดของ ดวงตาเส้นหน้าผากแล้วก็ปากนะครับคมชัดนะครับ นี่ดูจีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่มีความผิวไหวเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองก็มีสภาพตึงแน่นนะครับ นี่ มีความคมชัดนะครับ นี่ไอ้ที่แดงๆนี่ก็เป็นสนิมของทองเหลืองนะครับ อักษรคำว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับนี่เป็นแท่งขึ้นชัดเจนนะครับ นี่นะครับผม นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ส่วนมากก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยครีมจับนะครับส่วนมากจะพบเจอ รอยแบบนี้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้าก็จะเป็นโดนอยู่ที่จมูกพอดีนะครับ ก็จะเป็นรอยครีมจับนะครับตามความ สันนิษฐานของผมนะครับ นี่ ดูนะครับความคมชัดของจีวรนะครับ นี่พระปั๊มจะต้องมองเห็นความคมชัด ชัดเจนนะครับ นี่เลข2ไทยที่อยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับนี่มีรอยเก็บตะไบนะครับความเรียบร้อยของขอบข้างนะครับ นี่เป็นรอยปั๊มนะครับนี่มีรอยปั๊มให้เห็นนะครับ ก็เก็บด้วยตะไบนะครับด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ นี่มีรอยปั๊มแล้วก็รอยตะไบนะครับนี่ รอยตะไบเก็บงานนะครับ ให้มีความสวยงามนะครับ ด้านก้นนะครับ ก้นก็เป็น นี่ลักษณะจะเป็นก้นกลึงนะครับมีเส้นวงเดือนนี่นะครับ ส่วนมากจะเห็นทุกองค์นะครับนี่เป็นฐาน ลักษณะคล้ายๆกับหกเหลี่ยมนะครับผม นี่แล้วก็อุดด้วยยาเส้นเกศาแล้วก็เส้นผมของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ปิดทับด้วยปูนขาวนะครับตามสูตรนะครับ บางองค์ก็ปิดทับด้วยเทียนชัยก็มีนะครับบางองค์ นี่นะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ หลังเลข 2นะครับรูปหล่อปั๊ม หลังเลข 2ออกที่วัดหาดทรายแก้วนะครับ นี่สร้างน้อยหายากมากนะครับรุ่นนี้ ราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงนะครับ ตอนนี้ก็ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลัก พันกลางๆแล้วนะครับผม ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับและความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับผม แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ